พี่น้องเอ้ยสันนนทินแล้วคุยอยากสีวาคุยพี่น้งงะะนองเนาะชาวนากะได้เห็นข้าวพี่พี่น้งงองเน,นี่ยเดี๋ยวสันนนสิเปิดให้เบิ่งเนาะนี่พี่พี่น้งองสงสารน้อง,ง,งจริงๆเลย ผู้หญิงชาวลาววัย12ขวบเท่านั้นนะคะหนีพ่อแม่มาจากลาวนะคะตั้งใจว่าจะมาทำงานที่ประเทศไทย,ยก็เลยไปทำงานกับนายจ้างปรากฏว่าทำได้3วันกับสวัสดีเด้อสบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวอร์สุขสุขคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสน,นุนแล้วพรมพี่น้องเอ้๋วผมมาพอสน,นุนมานี่เนาะทางสน,นุนก็อยู่เพื่อนเจ้าของพรมพี่น้องเอ๋โดยพรมพินองวมื่อนี้ก็บอบดี้ออกไปทางไหนเนาะถือว่าทางสน,นุนก็อยู่เพื่อนอยู่ซานพรมพี่น้องเอ้เมื่อนี้เนาะพรมพี่น้องเนาะก็เมื่อนี้ก็มีโอกาสถือว,ว่าได้มานั่งมาโอมาลมให้พ่อแม่พี่น้องอีฟซีได้พังได้คู่เนาะพรมพินองเนาะ คือว่าแหละแต่ละมื้อนอกพี่พี่น้องทัศนวังกามีแต่ไปข้างนอกพี่พี่น้องเอยกับบ่อคอยอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะโดยก็คือว่าข่าวสารนอกพี่พี่น้องเนาะบ้านเมืองเฮาลายสิงลายย่างพี่พี่น้องอทีชาวนวลกาบ่ได้มีเวลาเข้าไปเบิงนอะพี่พี่น้องเนาะวันนี้กับบ่อได้ออกทางในก็เลยเข้าไปเบิงข่าวพี่พี่น้องเอ้ยบรับพี่พี่น้องเนาะบ้านเมืองของเฮา คล้ายๆแบบเกิดรุนแรงเนาะพี่พี่น้องเนาะเกิดได้สิ่งได้ยานที่ฮาวเวู้เด็กกับฮาวเวจ้าคละเนาะอ่ากะคือมื่อนี้เนาะพี่พี่น้องเนาะตาสันนิษฐได้เห็นข่าวหนึ่งพี่พี่น้องเอ้ยข่าวนี่เป็นตายายพี่พี่น้องเอ้ยเป็นตายานเป็นตาตกใจเนาะก็คือแบบอ่ามีอ่า,อาชาวลาวนี่แหละก็คือทางประเทศลาวคือประเทศสันนวันเองนี่แหละเนาะ อายุ12ปีพ่อพี่น้องเลยสาวน้อยก็เพิ่งได้ยินเห็นข่าวเนาะอายุ12ปีอาจจะเป็นความทุกข์ความยากพ่อพี่น้องเลยพ่อแม่จึงจำต้องให้ลูกจะเกิดอ่าจากวันเกิดเมืองนอนนอนพ่อพี่น้องเนาะพออย่างพ่อพี่น้องพอความจนพอความที่ครอบครัวเฮาหายังบ่ได้แล้วก็บ่มีความรู้แล้วก็บ่มี อ่าเอาว่าไงกับการศึกษาหรือว่าเฮียนจบเป็นเจ้าเป็นนายเนาะพี่พี่น้องเป็นยังสานวนคือว่าว่าเฮียนจบเป็นเจ้าเป็นนายเนาะพี่พี่น้องบางคนกับสี่เฮียนไปเฮ็นยังบ่กสำคัญบอเมนเนาะพี่พี่น้องเนาะบางคนกับเมียนอยู่เพราะได้เฮียนพอได้อ่านได้เขียนออกพีพี่น้องเองกับภูวทีบาเฮียนนี่คือแบบเฮียนจบก็คือแบบเฮามีวิชาอาชีพเนาะพี่พี่น้องเนาะสมมุติว่าเฮาบ่มีีบบมีงาน อ่าเหตุอยู่ในประเทศของเฮาเองเนะเขาะเฮาก็สิสามารถแบบเป็นครูบอเป็นแพทย์บอเป็นทหารบอเป็นตำรวจบอน้องพี่พินองเนาะก็ยังสามารถแบบอ่าเฮาเหตุมีเงินรับเงินเดือนนาะพรมพ่นองเนาะก็ต้องสามารถแบบไปทํางานแบบอ่าเอาเพื่อเอาห้งสู่ไปอยู่ประเทศอื่นเนอ้องพรมพ่นองโดย <c oughs> ก็าวเนีนเห็นคลิปอ่าเอ่อเห็นข่าวนั้นนอ้องพรมพินอง่ะ พ่อพีนอ่น้องเอ้ตกใจเนาะเป็นระยะพ่อพีนอ่น้องเอ้ไปอ่าไปทำงานเนาะอยู่ประเทศไทยเพ่อพีนอ่น้องเอ้กับมีนายหน้านายหน้าคือว่าอ่าเจ้าในายเหรอเนาะเจ้านายเด็กน้อยอายุสิบสองปีพ่อพีนอ่น้องเอ้ที่พ่อแม่์หายจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเหตุอ่าเบี่ยงอยู่ต่างประเทศเนาะก็คืออาจจะเป็นแบบอ่าคล้ายเครื่องบอเป็นเมย์บ,บ้านบอ อ่ะสิมีส่วนนาส่วนหนึ่งแล้วนะพี่พี่น้องเอ้เดบัดนี้เนาะเพี่นพี่น้องเนาะก็เป็นแบบนายจ้างเนาะขออนุญาตเด้อเพี่นพี่น้องเนาะนายจ้างนี่คือความเหงหรือว่าคืนใจเนาะเพี่นพี่น้องเนาะเล็กน้อยอายุสิบสองปีเพี่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ใหญ่ซ้ำเนาะถ้าว่าพ่อแม่เขาูโห้ยเพี่นพี่น้องจะสิซ่งได้เนาะกขอแสดงความเสียใจที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะเพี่นพี่น้องเนาะ สานวนัลกาพึ่งเห็นคลิปมมพ่มพน้องเอเห็นคลิปเห็นข้าวเนาะเม่เศร้านี่พ่มพ่น้องก็มีโอกาสขับไปเบิ่งกละท้าสนวนลก็ลกได้ก็เลยออกมาหนังโอหนังลมพอได้อ่าพุ่มพ่น้องเอฟซีพอได้ฮับผู้นี่นอะพ่อพ่น้องเนาะจังไดก็ผากคลิปนี่เตือนสติหลายค่หลายคนเนาะพ่อพ่น้องเนาะก็คือว่านนะคลิปนี่นะที่สานวลเห็นนี่ ออกข่าวอยู่อ่าพู้ลำเนิน้อยพี่นอ้นองอ่าเาวไทยเนาะท,ที่ข่าวที่เซาโนวนว่าอะไรคือแบบโคตรหูลายพู้พี่น้องเอ๊ะปอบาเด็กน้อยกันยังน้อยอยู่เนาะมอนาเลยผู้พี่นอ้องมอนาเกิดขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวสาโนนเสิยหายเบิร์เนาะผู้พี่น้องนะจังเล็กจังหน่อยเนาะ อย่งไรก็ขอขออนุญาตเด้อพี่พี่น้องเนาะขออนุญาตเจ้ะคงคลิปในสถานการพออยากออกมาสีแจงพี่พี่น้องให้พอได้เตือนสติลูกหลานเนื้อว่าลูกอ่าคนที่เขาห,าหา่างห้าแพงนี่อายุยังน้อยสุดห้ามไปต่างก็ตามเนะาะห้ามไปพี่พนะี่น้องเนาะเบบ่าอายุยังน้อยแต่ก็บ่ฮู้ยังพี่พี่น้องเอ้ยเกิดยังขึ้นก็คือว่าแหละลำบากเนาะพี่พี่น้องเนาะ เดือสันวังกะสิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสันนวนเห็นอยู่นะเมื่อ้านี้เนาะก็นั่งเบิ่งเบิ่งพอสมควรพี่พี่น้องเอ้ยโฮ้ยสันนวนเห็นแล้วไ่อยากสีบาวพีพี่น้องเนาะขออนุญาตเจ้าของคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ่ชาวนอากะได้เห็นข่าวพี่น้องนี่เดี๋ยวสันนวันสิเปิดให้เบิ่งเนาะ อพี่้สงสารน้องจริงๆเลยเด็กผู้หญิงชาวลาววัย12ขวบเท่านั้นนะคะหนีพ่อแม่มาจากลาวนะคะตั้งใจว่าจะมาทำงานที่ประเทศไทย,ยก็เลยไปทำงานกับนายจ้างปรากฏว่าทำได้3วันโดนนายจ้างข่มขืนเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะตำรวจออกหมายจับแล้วนะนายจ้างรายนี้พบว่าเป็นกอตตร,อรอของโรงพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอมีตำแหน่งด้เหรอคุณปวีนาหงสก,กุลประธานมูล,ลนิธิปวีนาหงสก,กุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะพาเด็กหญิงดาวอายุ12ขวบค่ะเป็นเด็กหญิงชาวลาวนะคะไปแจ้งความที่สอนอทุ่งครุหลังจากที่ก่อนหน้านี้29กันยายนที่ผ่านมาป้าของเด็กหญิงดาวเนี่ยมาร้องทุกข์ต่อคุณปวีนาบอกว่าน้องดาวเนี่ยเธอถูกนายจ้างที่บ้านหลังหนึ่งที่ย่านทุ่งครุกรุงเทพเนี่ยข่มขืนน้องนะคะ หลังจากมีดยดนาเนี่ยพาไปทํางานกับเจ้าของบ้านโดยเจ้าของบ้านเนี่ยจ่ายเงินให้2,500บาทได้ค่าจ้างเดือนละ9,000บาทเริ่มทํางานคือ26กันยายนที่ผ่านมาพอถึงวันที่29กันยายนทํางานได้แค่3วันปรากฏว่านายจ้างเนี่ยใช้กุญแจไขเข้าไปห้องน้องดาวแล้วใช้กําลังข่มขืนจนกระทั่งสําเร็จความใคร่ก่อนที่จะออกไปจากห้องเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยนายจ้างผู้ชายบอกว่าเป็นตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้หรอกโอ้ถ้าไปแจ้งความตำรวจก็จะจับเด็กหญิงดาวเพราะหลบหนีเข้าเมืองแล้วนี่อ้างเลยนะว่าเมียให้มานอนด้วยค่ะโอ้โอ้เนี่ยค่ะอ่ะฟังเสียงคุณปวีนาหน่อยนะคะญาติน้องพ,พี่น้องเน,ะน,เนาะอ,อ้าวพ,พี่น้องเลยอันนี้ก็คือซาลาวนี่บักคู่บ่าอ่าอยู่ใส่น้องพิมพ์น้องเนาะ ก็คือว่าแหละประเทศอ่าลาวฮาน่ก็มีลายบอลพอพิ่นอเอทุกแขงเนาะกับบู้ว่าอยู่แขงใดได้เมืองใดเนาะพมพี่นงเนาะไปทํางานอยู่ต่างประเทศเนาะพมพี่นองเนาะอันนี้ละพอพี่นอเอมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าคือจาวนวนเร้านี่เนาะขึ้นอยู่กับจิตใจพอพิ่นอเอจิตใจอ่าคนฮามันก็แตกต่างกันเนาะ อ่ก็คือว่ามีคนดีแล้วก็มีคนซัวเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยมันบ่มีคนดีทั่วไปเราพี่พี่น้องเอ้ความคิดกระต่างกันอ่าสีหามความคิดอ่าแต่ละคนบ่ได้พี่พี่น้องเอ้สัตว์กับบ่มีคนรวยแล้วกับบ่มีคนจนเนาะพี่พี่น้องเนาะความคิดแตกต่างกันพี่พี่น้องเอ้มีคนสละแล้วกับมีคนบ่สละเนาะโดยอันนี้คือชาวลาวพี่พี่น้องเอ้ ชาวลาวที่ไปทํางานอยู่ประเทศไทยเนาะถึงในหน้าอ่าผู้ชายคงคืนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะสันนวงกาเบิ่งข่าวแล้วก็เป็นตะยนันพี่น้องเอ้ยกับบ่เคยเห็นจ้าเถื่อเนาะข่าวข,าวขาว่าวเบิ่งแตคือว่าได้ทางสันนวลกอ่าบ่ได้สู่เบิ่งแล้วก็บ่ได้สู่ได้ฟังเนาะเพ่นพี่น้องเนาะบ่ได้สู่ได้เข้าไปเบิ่งข่าวข,าวขาว่าวพี่น้องเอ้ยโอ้เพ่อพี่น้อง กับฮบูาว่าอยู่เขงใดเมืองใดนอ้องพรมพินองเนาะกามีอีกพ่อแม่พี่น้องเอะ๊ะมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะกับขออนุญาตเจ้าของคลิปเนาะกับเห็ดเท้านวลเห็นเดินเดือดเดือไปแล้วก็มีคนแบบจังไรแหละที่ทางพระเพิ่นได้โพสต์ลงเน้องพรมพี่น้องเนะาะพระอาจารย์เป็นคนลาวนี่แหละนาะเพิ่นได้โพสต์เฟซบุ๊ก ปลอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอู้เนาะตัวนี้ก็เป็นตะยาต่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพจบุกปลอมอ่ามี <c oughs> มีหลายเือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่าวนวลก็เคยเจอแต่บอกว่ามันเป็นน้ำยังพแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็ไล่แต่อารมณ์เสียเรื่องโทรศัพท์นพนเนาะเพราะว่าเพจบุกของสาวนวลนี่อยู่ๆก็หายไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหายไป หายไปแต่แซวนวน์ก็อัปโหลดมาใหม่บุญแต่แซวนวน์ก็หูจากรหัสตัวเองเนาะรหัสเพจบุ๊กผมพี่น้องเไยบ่บ่งานก็คือบ่นั่นนั่นคือแซนน์นี่สีบอ่อ่ากูคืนขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะก,ก,ก็คือถ้าว่าเพจบุ๊กเขาหายเพื่อนผู้ที่เขาทักเคยโทรเคยแชทหากันนี่มันสิหายไปเลยผมพี่น้องไออันนี้แซวนวน์ก็จืดจำได้เนาะก็เลยแบบอ่า เอาละฮัดกลับขึ้นมาพมิพ่น้อเอเอ,เอาละฮัดกลับขึ้นมาบ้ดน,นี้หลังจากหันกับกูขึ้นได้อ่าประมาณสามสี่เทื่อนพมิพ่น้องเนาะลองเบิ่งคราวนี้สีรดหรือบลดอลดเนาะสิเป็นคือเก่าบ่ออันนี้กัยังโม่พมิพี่น้อเอแต่สนัวก็เคยเจอมาแล้วเนาะมีอ่ทางพระเพิ่นโพสต์พมิพ่น้องเอ้ยหน้าอ่าหน้าโพยไฟรหรือว่าหน้าปกเพิ่นสิเป็นรูปผู้หญิงเนาะเป็นตะแพงน่ะ เป็นชาวขึ้นใหม่ประมาณนี้เพรนพี่น้องเอ้ยอ่าเปิใช้หน้าปกเด็กกับทักมาหาทางคูบาหรือว่าพระอาจารย์เพนัลละเนาะอาว่าเป็นประเทศไทยสิเอิ่น่าพระอาจารย์ทายู่อ่าพังลาวฮะนี่เขาเชื่อื่นมาย่าพ่อหรือว่าหลวงพ่อเนาะงพรมพินองเนาะอ่ากับสิคือการทะเลาะพรนพี่น้องเอ้ยทางพังไทยก็เชเอิ่น่าหลวงพ่อเนาะอ่าทางพังลาวเขาเชเอิ่น่า ยาพอสีประมาณนี้เนาะพพี่น้องเนาะโดยก็คือว่าคเอื่นคาว่าคําจามันแตกต่างกันนิดนนะหน่อยพี่น้องก็พออ่าอ่าว่าได้แต่ก็แเปลภาษาได้เนาะพพี่น้องเนาะทางเพื่อนว่าส่งมาแลวเพื่อนกระตอบเพื่อนว่าตอบแลวมานีเลยเพื่อนเลยว่าโยมมีอย่างโน้บ้านเนาะโยมมีอย่างโน้มีเบียกอย่างโบจังสีเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนว่าจังสีแหละ ก็เลยทางไปทางอันฮู้ทางคือผู้โพยพายผู้ยิงนะตอบเซตมาเนาะพี่น้องทางเพิ่นได้เปิดบ้างว่าเป็นเสียงผู้ชายพี่น้องเลยครูว่าจะขาเพิ่นเนาะอ่ะขออนุญาตเนาะพี่น้องจะขาจะพันเพิร์นพี่น้องทางเพิ่นก็ตกใจเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเบิ่งไปเบิ่งไปเพิ่นว่าอาจจะเป็นอ่าเพชรปุ๊กปลอมพี่น้องเลยแบบอ่าใส่เอาของคนอื่นมา ่าเคยแพ้ทางที่มันบดีพรมพี่น้องเลยโดยอ่าทสนองก็เคยเคยพึ่งผู้เนาะงพรมพี่น้องเนาะบอกเคยเห็นแบบนี้จ๊คเรือพรมพี่น้องเลยเรื่องเล่าเกิดขึ้นเนี่ยอู้ยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะงพรมพี่น้องเนาะได้ฟังได้เห็นแนวกับป็ิตญาณพรมพี่น้องเลยอ่ะเหมือนนี้กับถ้าสนองกะอยู่เฮือนกะเคอบ้านและพรมพี่น้องกะที่ให้ทางให้เพื่อน เบิ่งสาวหั่วเนาะพี่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มานั่งมาอู้มาลมมีโอกาสนี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งสาหัวนี่านก็สั่งทางอ้ายเนาะให้สั่งไม้มาให้พี่น้องเพราะว่าสานวลนี่สิใช้รดน้ําพี่น้องเอ้ยบริเวณบ้านสิใช้รดน้ําเนาะก็เลยอ่า อยู่เฮือนเดี๋ยวกะสั่งเพื่อนเอาเสามาให้เนาะเอาสนวนกะชิได้สั่งอ้ายอ่าเน่งรวดน้ำพี่พี่น้องเอ้โดยกะโดมึงเนาะพี่พี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดพี่พี่น้องเอ้ลองมึอสิเป็นจังไดเดี๋ยวบบนี้เด็กกะท่าสนวนแด็กสี่เน่งนวดน้ำเนาะเน่งนวดน้ำเด็วกะ เพื่อว่าให้ความปลอดภัยอ่าชาละสิ่งไม่ให้เข้ามาใกล้พูดพี่น้องเอ้เฮ้อเนาะวันนี้กะคือว่าอากาศกะเย็นนวลเนี่ยพูดพี่น้องเอ้เย็นนวลเอาเนาะเดี๋ยวสนอนกะสีปับกล้องให้พูดให้พี่น้องเอ้ซีเด้เบิรงเนาะสนอนปลูกยางไว้รังบ้านพูดพี่น้องเอ้นี่พูดพี่น้องเอ้คือสนอนถ่ายแหละวันนี้กะมีโอกาสกะสะถ่ายพูดให้พี่น้องได้เดิ่นบิร์เนาะ Nè, cả lúc kê đeo hôm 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 này, hôm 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 non, hôm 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 vẫy, hôm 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 สนนกระปุกผักหอมก็ะเริ่มออกเบี้ยแต่ว่าไก่ก็มากินพรมพี่น้องเอ้อันนี้คือผักกาดเนาะผักกาดที่ชานวนนปลูกไว้เพ่มพีน่นะ้องเนาะอันนี้ก็คือทางด่างบ้านเนาะพรมพีน่นะ้องเนาะก็ยังบ่มีเสาหัวเลยพรมพีน่น้องเอ้ต้องรอก,ก่อนเนาะ นี่ก็คือรังบ้านเนาะดูฮะประมาณนี้ละพรมพี่น้อยเดี๋ยวรุ่นกันต่อไปเนาะคลิปอ่าสาวนวลบ้านป่าเออพรมพี่น้องอันนี้ก็คือซ่องสาวนวลสายลุยเนาะก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเบิรงซ่องสาวนวลบ้านป่าพรมพี่น้อยบา้านทาสาวนวนสี่ ได้สาวหัวบอมันีเดว่าจังไดเนานะจังไดกระลุนกันพ่อพี่น้องเอ้จังไดคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะภาคเตือนสติคือสาวนอนมาและพ่อพี่น้องเอ้ทุกชิงทุกย่างเนาะชีทุกยื่จนหากินอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาดีกว่านนเานาะพ่อพี่น้องเนาะมีสำไดก็กินไปพ่อพี่น้องเอ้อย่าให้ปล่อยให้ลูกอายุยังน้อยเนาะพ่อพี่น้อง,นองเนาะสิบสองปีข้าม ไปประเทศอื่นๆเนาะทำลาทำการพอพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างมากก็คือว่าน่ะเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เสียใจพอพี่น้องเอ้ยแก้ไขอยังกับ่ได้เนาะจังไรกัขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นที่เกิดขึ้นเนาะที่ว่าชาวลราหรือว่าประเทศลาวเฮาเองพอพี่น้องเอ้ยโดยก็บ่น่าเกิดกับครอบครัวเพิ่นเลยเนาะพอพี่น้องเนาะจังไรจะผายไปทางใดก็ระมัดระวังพอพี่น้องเอ้ย จิตใจคนเฮามีคนดีและก็มีคนชัวพ่อพี่น้องเอ้กัเป็นปนเจือกันไปน้อง่พพี่น้องเนาะถ้าว่ามีคนดีเบิดมันกับเป็นไปไ่ได้่พพี่น้องเอ้แต่ผู้ดีกับดีดีน้อง่อพี่น้องเนาะคือสาวนวลฮูจักที่สาวนวลก็ทําช่องหรือว่าสายบุญน้อง่อพี่น้องเนาะสายบุญมานี่ก็ฮูจักหลายคนอยู่่อพี่น้องเอ้ที่เพิ่นกับมีตาแต่กับบบ สงสารแลว้วก็พูดดีก็ดีดีพ่อพี่น้องเอ้ยสื่อเสียงเดียมน้ำเพิ่นกบะบ่อยากให้เอ้ยเพราะว่าถ้าว่าคนเฮาเนาะอยากมีหนา้ามีตาอ่าในสังคมเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทางเพิ่นก็อาจสิออกือ่ออกอ,อ,อกเสียงเนาะพรมพี่น้องเนาะจึงได้โดงง่งดังพ่อพี่น้องอันนี้เพิ่นบออ่ขอเอ่ยสื่อแล้วก็บ,บ่ออกอื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะแม่เพิ่นสิช่วยครอบครัวได้เพิ่นก็บ่ให้ออกื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันนี้คือว bon ่าคนดีสุดเพราะพี่รองเ้ยบบวังผลประโยชน์หรือว่าบบวังยังตอบแทนเนาะเมตสือเสียงก็ยังบมีให้ใครครับผู้พี่รองเ้ยนี่คือว่าคนดีสุดๆเลยเพราะพี่รองเ้ยโดยอ่ะมันก็มีหลายกรณีเนาะเพราะพี่รองเนาะเอาบางคนว่าโอ้สือเสียงเพิ่นมาออกมาบบเมเพิ่นปิดลับยังบบอันนี้ก็สาวนอนบบหูเนาะเพร่ะพี่รองเนาะ อ,อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของซานวอนเองพรมพี่น้องเอ้ยจังไดก,ก็ผิดพลาดป,ประกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยพรมเอฟซีเบอร์สุขภูษุคนน้องพรมพี่น้องเนาะอันนี้คือความความคิดของซานวอนเองพรมพี่น้องเอ้ยอ่าก็ว่าไปคิดไปเ,าเปน,บบน,นาะอาจีพเป็นแบบนั้นเนาะถ้าเรเป็นแบบนั้นเพิ่นอาจสีคงออกซื้อออกเสียงโล่งลงังและก็มีหน้ามีตาในสังคมเน้องพรมพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นแบบ ก็บอกง่ายๆก็คือความดีเพิ่นสร้างไว้แต่บ่อยากให้มีไพหาผู้ว่าซื้ออ่าแนวนี้แนวนั้นเนาะคนอยู่นี่อยู่หันมาซอยจังซีนออกไปพี่น้องเนาะน้ำใจเพิ่นคืองดงามแบบนั้นพอเป็นพี่น้องเนาะคือสำนวาคิดอ่าแต่ก็จึงว่าออกมาคือสีประมาณนี้พอเป็นพี่น้องเองอาจสีบอได้อ่าบางอย่างเนาะถือแม่าว่าง่ายๆแบบ บ่ย้ายให้พายให้ห so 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 ูแต่ว่าในใจเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าเป็นเงินคงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่าบุญกุศลก็คือว่แหละพ่อพี่น้องเอ้ผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้เนาะอ่าผู้ใดสร้างความดีก็คือว่าหละความดีก็ตอบแทนทุกทุกคนพ่อพี่น้องเอ้อ่าเนาะก็คือผู้ใหญ่เพิ่นว่าแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นกล่าวแล้วพรมพินองเอ้ยสาวทางสาวนอลกะฮู้ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาจังใดกับผิดพลาดประกันใดเนาะคลิปนี้การทางสนุนก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะงพี่พี่น้องเนาะผิดพลาดประกันใดก็ให้อภัยกันเด้อผมพี่น้องเนาะอ่าทั้งที่กับเบาผิดบ่าวถือพี่พี่น้องเลยอการสำหรับคลิปนี้เนาะทางสนุนการสีได้อัมราพาจาหรือว่าทุกทุกคนไปก่อนไปพบไปฟอสนุนคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสนุนเด้อผมพี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสูโต่อพี่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่พี่น้องเลย kakak rumah sabari